มาชมด้วยนะคะ อยากรับชมเป็นแหวนทรงไหนไซส์ไหนเนี่ยแจ้งแม่ค้ามาได้เลยเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่ค้า present ให้เป็นแหวนทรงฮ่องเต้ วงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแหวนทรงฮ่องเต้นะคะ ไซส์แหวนจะอยู่ที่หกสิบ ฮ่องเต้นะคะเขาจะเป็นเนื้อเขียวๆแบบนี้เลย แล้วก็เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ เวลาใส่นะ นิ้วเราเนี่ยจะดูเรียวดูยาวนะคะ ดูไม่ตันเนาะ สีเขียวนะคะ มีความเชื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีเงินทองไหลมาเทมาเนาะ เดี๋ยวแม่ค้านะคะ ให้ชมเป็นเนื้อแหวนด้านใน นี่เลยนะคุณพี่ แบบนี้นะคะ เวลาสวมใส่นะ เขาจะดูดเงินดูดทองเข้าหาตัวเรานะคะสำหรับสีเขียว นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะ อยู่ในตะกร้าพาราสามห้าศูนย์นะคะ ตะกร้าที่สาม หมายเลขการกดสั่งซื้อเนี่ยหมายเลขที่สามเหมือนกันค่ะ อยู่ในตะกร้าที่สาม หมายเลขที่สามนะสำหรับวงนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย สวยๆแบบนี้นะคะ สวัสดีสองร้อยหก user นะ